อืม ไงฮัสกี้
แม่งเอ้ย เออ ก็ได้ จะสั่งอะไรล่ะ สั่งไว้ให้ไวๆแล้วกัน ฉันจะปิดร้านแล้ว
ถ้างั้นฉันขอ เออ ฉันขอกอดได้ไหม <laughs> จะแค่ล้อเล่นนะฮัสกี้ <laughs> ฉันรู้ว่านายไม่ใช่คนประเภทที่ชอบกอดหรอก โดยเฉพาะกับคนอายุน้อยอย่างฉัน ลืมที่ฉันพูดไปเถอะ คือฉันก็แค่คนโง่ตามปกตินั่นแหละ ดูสิ เดี๋ยวฉันจะออกไปแล้ว ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะ ราตรีสวัสดิ์นะฮัสกี้ ฮะ ขอบคุณนะฮัสกี้
ไม่ต้องกังวลนะไอ้หนู อยู่ตามสบายเถอะ